ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีในการเก็ง airdrop นะครับของโปรเจกต์ Berachain นะครับก็เป็นโปรเจกต์อีกหนึ่งตัวนะครับผมที่มีคนทำแล้วก็มีคนตามค่อนข้างเยอะมากๆในช่วงนี้นะครับผมก็ไม่น้อยหน้าพี่ใหญ่หลายๆตัวนะฮะอย่างล่าสุดไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับผมก็มีการ ประกาศจาก Official ของ Layer Zero Lab นะครับผมว่ามีการ Snapshot นะครับตัวของ airdrop เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่เป็นมือใหม่นะครับก็อาจจะรู้สึกว่า เออเสียดายนะครับผมรู้สึกว่า น่าจะเข้ามาไวกว่านี้นะครับผมอาจจะมีอิจฉาเพื่อนๆคนที่ทำก่อนหน้านี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็ มันถ้าเกิดว่าเราเข้ามาช้าหรือว่าเข้ามาทำไม่เป็นไรนะครับเราสามารถ เริ่มตอนนี้ได้นะครับอย่างเช่นโปรเจกต์ Berachain ที่ผมจะมาทำคลิปในวิดีโอนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์เหมือนกันนะครับผมที่น่าสนใจแล้วก็ raise fund เยอะมากๆด้วยนะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่อยากจะพลาด airdrop ตัวใหญ่ๆ Big Big นะครับก็ ลองทำตามวิดีโอนี้ได้นะครับต้องบอกก่อนว่าวิดีโอนี้ไม่ได้เป็นคำแนะนำในการลงทุนนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับผมอันนี้ผมแค่มาบอกวิธีการแล้วก็ข้อมูลเฉยๆเนาะนะครับโอเคก็สำหรับ Berachain นะครับมาดูที่ Raise Fund ก่อนนะครับ Raise Fund อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านเหรียญนะครับผมอ่าก็ วี ซี ที่เป็นอันดับ top tier ที่เราอาจจะเห็นบ่อยๆนะครับก็จะมี Framework นะครับ Polychain Hack วี ซี HashKey นะครับผมแล้วก็ตัวของ Spartan Animoca Brand นะครับจริงๆมีเยอะมากเลยนะครับที่ back ตัวของ Project Berachain ไว้นะครับอย่างเช่นล่าสุดที่เขา ระดมทุนได้เนี่ยนะครับก็เพิ่งเดือนมีนา สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา Series B เนาะหนึ่งร้อย ล้านเหรียญนะครับก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับอันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่ง factor นะครับผมที่สามารถดูได้นะครับในการที่เราจะเข้ามาเก็ง airdrop ในบางตัวนะครับที่แบบมาดูจาก วี ซี ได้ว่าตัวไหนที่แบบมี วี ซี ดังๆ back อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีโอกาสที่จะได้ drop นั่นเองนะครับแล้วก็ปริมาณ airdrop ก็เกี่ยวข้องด้วยเพราะว่าอย่างเช่น Polychain เนี่ยถ้าไป back โปรเจกต์ไหนนะครับก็มีโอกาสที่จะแจกเยอะเช่นกันเนาะนะครับโดยเฉพาะบางโปรเจกต์ที่มีแบบพวก Coinbase Binance หรือว่า Paradigm พวกนี้ก็น่าสนใจเช่นกันแต่ว่าตัวนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับสำหรับใครที่อยากจะเก็ง airdrop ตอนนี้ก็เข้ามาทำกันได้สำหรับ Berachain นะครับซึ่งตอนนี้ Berachain นะครับก็ยังเป็น testnet อยู่นะครับผมยังไม่ได้มี mainnet แต่อย่างใดเนาะฉะนั้นเนี่ยในวิดีโอนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆเข้ามาทำตามผมนะครับก็จะเป็นเวอร์ชัน testnet ที่ไม่ต้องใช้เงินจริงนะครับก็จะเป็นเงินอ่าเป็นเงินเขาเรียกว่าเป็นเงิน testnet อะนะครับที่เราสามารถเข้ามาขอฟรีได้จากทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับ โอเคก็คร่าวๆแล้วกันเนาะสำหรับ Berachain นะครับจะเป็นอ่า บล็อกเชน Layer วันนะครับก็เป็น Layer วันเลยนะครับแล้วก็สามารถทำงานเข้ากันได้กับตัว อี วี เอ็ม หรือว่า Ethereum Virtual Machine นะแล้วก็ในตัวระบบเขาเองเนี่ยจะใช้ระบบ Proof of Liquidity นะครับในการประมวลผลธุรกรรมหรือว่าในการตรวจสอบธุรกรรมมันเองนะครับเราอาจจะได้ยินพวก Proof of Work นะครับหรือว่า Proof of Stake พวกนี้เนาะแต่ว่าตัว Berachain ก็จะเป็นโปรเจกต์แรกนะครับแล้วก็โปรเจกต์เดียวตอนนี้นะครับที่ทำเกี่ยวกับ Proof of Liquidity นะครับซึ่ง ตั้งใจเขาตั้งใจไว้ว่าอยากจะให้ในในตัวของโปรเจกต์เขาเนี่ยมีสภาพคล่องเยอะๆนะครับ เพื่อที่ตัว DApp ต่างๆ ใน Ecosystem เขาเนี่ยจะสามารถดึงสภาพคล่องเหล่านี้ไป develop project ได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็ไวนั่นเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลอย่างละเอียดเพื่อนๆสามารถลองไปเจาะลึกลงลึกแล้วก็ไปหาเพิ่มเติมดูได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินแล้วกันเนาะสำหรับการอธิบายเพิ่มเติมนะครับ โอเค ทีนี้วิธีในการทำ airdrop นะครับผมจะแยกเป็นประมาณ อ่าไม่แยกแล้วกันเนาะทำตามผมได้เลยนะครับ แต่ว่ามันจะมี quest ใน Galxe เนี่ยที่เพื่อนๆสามารถเข้ามาตามกันได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้แคมเปญที่แบบ ผ่านไปแล้วหรือว่าจบไปแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถเข้ามาแล้วก็กด follow เอาไว้ก่อนได้ ถ้าเกิดว่ามีแคมเปญหรือว่าตัว ภารกิจใหม่เข้าเข้ามาให้เราทำเนี่ย ก็จะได้เข้ามาทำนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เนาะสามารถกดเข้ามาได้นะครับ โอเค ทีนี้วิธีในการเก็ง airdrop testnet ของ Berachain นะครับผมก็ มาที่เว็บนี้นะครับ berachain dot com เนาะนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็มากดที่ dApps ตัวนี้ นะครับอ่ะจากนั้นนะครับ มากดที่ BEX ข้างบนสุดเลยตัวนี้นะครับ ก็ตัว Berachain เนี่ยนะครับ เนื่องจากเขาเป็น bear เนาะเป็น bear หรือว่าเป็นหมีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยไอตัวพวก DApp ต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่คอนเซปต์เขาก็จะขึ้นด้วยตัว B นะครับ อย่างเช่น lending หรือว่า lend ก็จะเป็น BEND อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือเช่นอ่า DEX หรือว่า Decentralized Exchange นะครับ ก็จะเป็น BEX ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องงงนะครับว่าทำไมเป็น BEX เพราะว่าคอนเซปต์เขาเป็นตัว B แล้วกันนะครับ โอเค กดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ เพื่อนๆ connect wallet ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับมาขอตัว faucet ก่อนนะครับ กดตรงนี้เนาะ แล้วก็จากนั้นนะครับ กดมาที่ MetaMask นะครับ แล้วก็ กด copy address ของเราที่เราจะขอ faucet นะครับ แล้วก็มาวางตัวนี้ นะครับ แล้วก็กดที่ drip token ได้เลย อ่า โอเคนะครับ ก็สำหรับตัวของตัวนี้นะครับ เขาจะโอนโทเค็นให้เราใน wallet เนี่ยประมาณ สอง นาทีเนาะ ประมาณ สอง นาทีบวกลบนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะ ไม่เข้ามาทันทีนะครับ แล้วก็บางครั้งที่ผมขอ faucet เนี่ย มันอาจจะไม่เข้าเลยก็เป็นไปได้ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่ามันเป็น testnet อยู่ มันอาจจะมีบงมีบั๊กหรือว่ามีแบบ เออเออบ้างนิดหน่อยนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจเนาะนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบขอ faucet แล้วก็ตัวของ Bera เนี่ย มันไม่เข้ามาที่ wallet นะครับ คุณก็ต้องรออีก แปด ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าอันนี้สามารถขอได้ ทุกๆ แปด ชั่วโมงนั่นเองนะครับ จะไม่สามารถขอเพิ่มต่อจากนี้ได้นะครับ โอเค แล้วก็ลืมบอกไปนิดนึงนะฮะ สมมติถ้าเกิดว่าเรา connect wallet แล้วก็เพื่อนๆยังไม่ได้เพิ่ม chain Bera ใช่ไหมครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะนะครับ ก็เดี๋ยวสมมติ connect wallet เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะมีให้ approve ขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องไปหาเพิ่มเองนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อขอ faucet เสร็จปุ๊บนะครับ มาที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่า BEX ของ Berachain เขานะครับ มาที่ swap นะครับผม ก็อันนี้เราจะมาทดลองใช้งานนะครับในตัวของ DApp พวกนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้มี transaction ใน testnet version นั่นเองนะครับ โอเค ก็ swap นะครับ เมื่อกี้เราขอตัวโทเค็นตัวนี้มาเนาะ Bera มานะครับผม แล้วก็เราจะทำการ swap นะครับตัว Bera เนี่ยไปเป็นโทเค็นตัวนี้นะครับ อันนี้ผมแนะนำละกันนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆทำตามผมละกันเนาะ เพราะว่าผมทำมาละนะครับ ไปเป็น เอส ที จี ยู เอส ดี ซี นะครับ อ่า สมมติตอนนี้เราเราขอ faucet มาได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหมครับ ก็ swap ไปอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ละกัน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด preview นะครับ กด swap ได้เลยนะครับ สมมติถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ขึ้นกด preview หรือว่าให้ swap ทันทีเหมือนที่ผมทำเนี่ย มันอาจจะมีให้ approve ตัวโทเค็นก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็กดตามคอนเซปต์อ่ากดตามกด follow เขาไปเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมีให้เราทำการ confirm transaction แบบเมื่อกี้นะครับ โอเค ก็วิดีโอนี้อาจจะมีการตัดบ้างเป็นบางครั้งนะ เพราะว่าเวลาทำ transaction เนี่ยมันอาจจะแบบมีรอนานนิดนึงนะผมก็เลยจะต้องอาศัยการตัดวิดีโอให้มันสั้นลงนะ อ่าโอเค อันนี้ผม swap มาเป็น เอส ที จี ยู เอส ดี ซี หนึ่งโทเค็นละนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อ่ะ Honey นะครับ โอเค อันนี้ก็ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เหมือนเดิมนะครับ ก็เมื่อกี้ผมลืมอธิบายไปนิดนึงนะครับ ผมว่าตัวโทเค็นใน Berachain เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม โทเค็นนะครับผม อ่าก็อาจจะไม่เหมือนกับโปรเจกต์อื่นๆนะครับ อันนี้อธิบายให้ฟังก่อนคร่าวๆเนาะก็คือมันจะมีอันที่หนึ่งเนี่ย Bera Token นะครับ ซึ่ง Bera Token เนี่ยก็คือที่เราขอ faucet มาเมื่อกี้นะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยมันจะใช้เป็นอ่าโทเค็นหลักๆ ก็จะใช้เป็นค่าแก๊สนั่นเองนะครับ ตัวนี้เนาะจะใช้เป็นค่าแก๊สนะครับ อันที่หนึ่งนะก็คือตัวนี้นะครับ Bera Token ใช้เป็นค่าแก๊ส แล้วก็อีกอันนึงอันที่สองนะครับเขาเรียกว่าเป็น BGT Token นะครับ ก็คือตัวนี้อ่าไม่มีนะครับ BGT Token นะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปไปให้แล้วกันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นโทเค็นที่ใช้เป็นเหรียญ governance นะครับใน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 ระบบนะครับที่ใช้ในการโหวตพวกนี้นะครับอ่าหรือว่าการลงคะแนนเสียงพวกนี้เนาะนะครับ ซึ่งจะไม่สามารถ swap หรือว่าไปซื้อได้นะครับ ไม่สามารถ transfer แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ซึ่งคุณจะต้องไป provide liquidity เพียงช่องทางเดียวถึงจะสามารถได้มานะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นเหรียญ Honey นะครับ Honey Token นั่นเองก็จะเป็น native stablecoin บนแพลตฟอร์มนะครับที่ใช้เป็น stablecoin นะฮะในแพลตฟอร์มนี้นะครับ ซึ่งก็สามารถได้มาจากการมิ้นท์นะฮะเดี๋ยวจะสอนแล้วกันว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เราเรามีสามโทเค็นเนาะแล้วก็ตอนนี้เพื่อนๆเนี่ยทำการ swap นะครับ Bera ที่เราขอ faucet มาเมื่อกี้ได้เป็น เอส ที จี ยู เอส ดี ที หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็ Honey หนึ่งโทเค็นถูกอ่าถูกแล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้เนาะสองตัวนะครับ จากนั้นนะครับเรามาที่ pool นะครับ โอเคนะครับ ซึ่งให้เราเนี่ยทำการ add liquidity pool ไปนะครับ จริงๆ เราสามารถเลือก pool ไหนก็ได้นะครับ สามารถมาเลือกจากตัว บี ที จี Reward ก็ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะว่ามันจะมี บี จี ที Token นะครับ ซึ่งเราไม่สามารถซื้อหรือว่าแลกเปลี่ยนได้นะครับ เราจะได้มาเพียงช่องทางเดียวตอนนี้นะครับ หลักๆเลยเนี่ยก็คือเป็นการวาง provide liquidity ใน pool นั่นเองนะครับ เราถึงจะได้ reward มาเป็น บี จี ที นะครับ อ่า ซึ่ง pool ที่เราจะทำการเพิ่มเข้าไปก็น่าจะเป็น pool ตัวนี้นะครับ ที่ผมให้ให้ swap มาเป็น Honey เมื่อกี้นะครับ เพื่อนๆก็กดที่ add ได้เลย อ่า นะครับผม แล้วก็ อ่า Honey ผมมี แปด เหรียญนะ สมมติผมกรอกไป แปด อ่า ไม่พอนะครับ ถ้าเกิดว่าผมใช้ แปด Bera จะไม่พอ ผมใช้ประมาณสัก ห้า แล้วกันเนาะ โอเค ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผม แล้วก็จากนั้นนะครับ สมมติถ้าเกิดว่าตัวเราเพิ่ม liquidity pool เนี่ยในจำนวนเหรียญที่เท่ากันแล้วเนาะนะครับ ตรงนี้นะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เราก็กดที่ preview ได้เลยนะครับ แล้วก็ approve wrap Bera ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็กดที่ add liquidity ได้เลยครับ กด confirm โอเค เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราเพิ่ม pool เรียบร้อยแล้วเนาะ หรือว่า add liquidity เสร็จปุ๊บนะครับ เพื่อนๆก็มากดที่ my pool นะครับ แล้วก็จะเห็น pool ที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็ reward นะครับ นี่ reward มันจะได้เป็น บี จี ที token เข้ามานะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ต้องรอนะครับ รอเวลาให้ reward มันเพิ่มขึ้นเยอะๆนะครับ เพื่อนๆถึงจะสามารถอ่า withdraw นะครับ หรือว่าถอนตัว บี จี ที reward ออกมาได้นะครับผม อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้ก็เสร็จไปละนะครับ ปิดไปได้เลยสำหรับตัว BEX ตัวนี้นะครับ ไม่มีอะไรละ อันนี้ก็จะเป็น reward ที่เราสามารถมาดูได้นะครับ มันอาจจะไม่ขึ้นตอนนี้นะ อาจจะไม่ขึ้นโชว์นะครับ สามารถมาดูที่ My Pool ได้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ปิดไปได้เลยเนาะทำไปแล้วนะครับ อันนี้ก็สามารถเข้ามาทำได้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเพิ่ม transaction ใน testnet นะ แล้วก็ต่อมาครับจะเป็น บี จี ที Station นะครับ กดเข้ามาก็จะเจอกับในหน้านี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ มากดที่ตัวของ validator นะครับ กดเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ มันจะมีให้เราเนี่ยทำการเลือก validator นะครับ เพื่อทำการ delegate บี จี ที token นะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้นะว่า บี จี ที token เนี่ย เราจะได้มาก็ต่อเมื่ออ่า claim reward ใน pool เมื่อกี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมอาจจะไม่ได้ทำให้ดูเนาะ เพราะว่าผมอาจจะมี reward น้อยนิดนึงนะครับ แต่ว่าอธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อนได้ว่าไอ้ตัวนี้ก็จะมี validator นะครับ ที่เราสามารถมาเลือกนะครับ ที่จะทำการ delegate ได้ อย่างเช่นผมจะเลือกตัว Honey Bar นะครับ ในการ delegate บี จี ที เนาะ ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะเด้งมาที่เมนูนี้นะครับ เมนู delegate เนาะ แล้วก็กด delegate ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราก็กรอกไปครับว่าเราจะทำการเขาเรียกว่า อ่า delegate เท่าไหร่นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองถอนตัว บี จี ที แล้วกันสมมตินะครับ ไม่รู้ว่าถอนได้หรือเปล่านะครับเผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนที่แบบเพิ่งเข้ามาทำอาจจะทำไม่ได้ทำไม่เป็นอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค อันนี้มากดที่ reward นะครับ แล้วกดที่ claim อันนี้ผมมี บี จี ที เท่านี้อยู่เลย เห็นไหมครับ น้อยมากนะ ก็กดที่ claim reward ปึ๊บ โอเคนะครับ transaction สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็น่าจะได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คาดว่านะ จากนั้นเมื่อเคลมเสร็จปุ๊บนะครับ ลองกลับมาที่ตรงนี้ดูนะครับ อ่ะ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ผมก็จะมี บี จี ที ที่ผมสามารถมา delegate ได้แล้วนะครับ ก็ซึ่งไอตัวเมนู BGT Station เนี่ย เราต้องใช้ บี จี ที ในการใช้งานในเมนูนี้เท่านั้นนะครับผม โอเค จากนั้นก็กดที่ confirm นะครับ แล้วก็กด confirm อีกหนึ่งรอบนะครับ ซึ่งขั้นตอนเหล่านี้นะครับ เพื่อนๆที่ดูอยู่นะ สามารถทำตามผมได้เลยนะครับผม แล้วก็ถ้าตรงไหนที่แบบทำไม่ได้หรือว่าติดตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามใต้วิดีโอ YouTube ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาช่วยตอบให้ละกันนะครับ โอเค transaction เสร็จสมบูรณ์นะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นเมนู delegate นะที่เรากดผ่าน validator เมื่อกี้นะครับ หรือว่าจะมากดที่ delegate โดยตรงก็ได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ค่อยกดหาตัว validator ที่จะทำการ delegate นะครับ เนี่ยเลือก validator ตรงนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ มันอาจจะช้าหน่อยอ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เมนูต่อมาก็จะเป็น governance นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเมนูในการโหวตนะครับ ก็จะมีคนที่แบบ create proposal นะ หรือว่าข้อเสนอต่างๆนะครับ ผมว่าเอออยากจะให้แก้คงแก้ไขอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรามีโทเค็น บี จี ที นะครับ ที่ได้จากการอ่า provide liquidity นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีหลงเหลือเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถเอามาโหวตได้นะครับ ซึ่งแน่นอนนะ ถ้าเกิดว่าเรายิ่งมี บี จี ที token เยอะนะครับ เราก็มีโอกาสออกเสียงในทิศทางต่างๆ ที่โปรเจกต์เขาแบบมีข้อเสนอเข้ามาได้เยอะนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ก็ถ้ามีตัวตัวไหน active หรือว่าตัวไหนที่แบบสามารถเข้ามาวางโหวตได้ก็สามารถเข้ามาทำได้นะครับ อันนี้ก็ redeem นะครับ สามารถอ่า redeem บี จี ที ไปเป็น Bera ได้นะครับ เออ ก็เหมือนกับเป็นการ burn เนาะ burn burn บี จี ที token นะครับ กลับไปเป็น Bera เหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็จบไปแค่นี้สำหรับ BGT Station นะครับ ปิดไปได้เลย อันนี้ผมขอปิดไปทั้งสองตัวแล้วกันเนาะ ต่อมาครับ สิ่งที่เราต้องทำก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น Honey นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับตัว Honey นะครับ อันนี้ก็จะเป็นใน DApp ที่เอาไว้ mint stablecoin Honey ขึ้นมานะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้นะว่าตัวโปรเจกต์ตัวแพลตฟอร์ม Berachain เนี่ยเขาจะมีตัว stablecoin เป็น native stablecoin ที่มีชื่อว่า Honey นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถ mint นะครับ asset ตัวอื่นๆนะครับมาเป็น Honey ได้ แต่ว่าตอนนี้ก็จะมีแค่ เอส ที จี ยู เอส ดี ซี ที่สามารถ mint เพื่อเป็น Honey ได้นะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกผมก็สอนเพื่อนๆ swap มาเป็นตัวนี้แล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถใช้ตัว เอส ที จี ยู เอส ดี ซี นะครับ อ่า mint เป็น Honey ได้เลยนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมมี เจ็ด นะครับ ผมจะลอง mint max เลยเนาะอ่ะก็กดที่ approve ตัวนี้นะครับ กด approve อีกรอบหนึ่งโอเค แล้วก็กดที่ mint ได้เลยนะครับ นี่แหละนะครับ คือวิดีโอเนี้ยที่มันจะยาวเนี่ย มันจะยาวเพราะว่ามันจะมีระยะเวลาที่ใช้ในการทำ transaction นี่แหละนะครับ ฉะนั้นผมก็อาจจะมีตัดคลิปนะครับ มาต่อกันบางช่วงนะฮะ อาจจะมีรู้สึกว่าแปลกๆนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่ตัดเลยเนี่ย เดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะครับ อ่าโอเค transaction success นะครับ ก็ตอนนี้เรามิ้นนะครับตัว เอส ที จี นะครับ มาเป็น Honey เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองลองอ่า refresh อีกสักรอบก็ได้นะครับ หรือว่าจะมา redeem กลับก็ได้นะครับ ก็คืออ่าเขาเรียกว่าถอน Honey นะครับ เปลี่ยน Honey ไปเป็น stablecoin ตัวเดิมที่เราเคยมิ้นใช้เขามินเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นในตัวของหน้านี้นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น stat นะครับก็จะสามารถดู total honey supply ได้นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง volume ที่ผ่านมาเป็นเท่าไหร่ ราคา honey price เท่าไหร่นะครับ โอเค transaction ตรงนี้ดูได้เลยนะครับ ผมว่ามีการมิ้นอะไรเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ อ่ะ แค่นี้นะสำหรับในหน้านี้ก็ทำแค่นี้พอนะครับ ทดลองมิ้นแล้วก็ทดลอง redeem ได้นะครับ อันนี้อย่าลืมมาทำด้วยเนาะ ก็คือ redeem honey ไปเป็น เอส ที จี นะครับ โอเค ลองทำดูนะครับตรงนี้นะ ต่อมาครับในส่วนของตัว BEND นะครับ BEND ตัวนี้ก็เป็น lend นั่นเองนะครับ หรือว่า lending นะ เป็นการปล่อยเช่ากู้ยืมนะครับ อ่า ไม่ใช่เป็นการปล่อยเช่า เป็นการยืมเงินนะครับผมในในในตัวโปรเจกต์นะครับ connect ว่าเลยให้เรียบร้อยเหมือนเดิม แล้วก็กดที่ borrow honey นะครับ เขาจะเด้งมาหน้านี้นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นการ lending นะฮะ ก็คือเราสามารถเอาสินทรัพย์ที่เรามีเนี่ยนะครับ ซึ่งหลักๆก็จะมีตอนนี้ที่รองรับใน testnet นะ ก็จะมี Wrap บี ที ซี แล้วก็ Wrap Ethereum นะครับ ที่เราสามารถมา deposit ในในในแพลตฟอร์มนี้ได้นะครับ เพื่อที่จะวางเป็นหลักประกันนะครับ จากนั้นเนี่ยคุณก็สามารถอ่า borrow นะครับ หรือว่ายืมนะครับ ตัวของ Honey นะครับ ไปใช้ในตัว Ecosystem ของเขาได้นะครับ แต่ว่าต้องมีหลักประกันก่อนนะ ก็คือเป็น Wrap บี ที ซี กับ Wrap ETH นะครับ ถ้าเกิดว่ามีก็สามารถ Deposit เข้ามาได้นะครับ หรือว่าใครที่แบบมี Honey เยอะๆนะฮะ แล้วก็อยากจะมา Supply เพื่อฟาร์มกินกินดอกเบี้ยนะครับ ก็สามารถมา Supply ได้อะอย่างเช่นตอนนี้ผมมีเท่าไหร่เนี่ยสิบ Honey ใช่ไหมครับ อ่ะกดที่ Max ได้เลย สมมตินะ ผมจะ Supply ที่ สิบ นะครับ กดที่ Supply ตรงนี้ แล้วก็กดที่ Confirm อีกหนึ่งรอบนะครับ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ กดกากบาทได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ supply เรียบร้อยแล้วประมาณ สิบสาม Honey นะครับ เมื่อกี้ผม supply ไป สิบ เนาะ แล้วก็อันเดิมมี สามจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็กลายเป็น สิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง ดอลลาร์นั่นเองนะครับผม ก็สามารถ withdraw ได้ตลอดนะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดว่าเรา supply Honey ไปเนี่ย มันไม่สามารถกู้ยืมได้นะ เพราะว่าเราถือว่าเราฝากเพื่อกินดอกเบี้ยเฉยๆเนาะ แต่ถ้าเกิดเราจะกู้ตัวจะยืมตัว Honey Stablecoin นะครับ เราต้องมา deposit ตัว Wrap บี ที ซี กับ Wrap Ethereum เท่านั้นนะครับ ณ ตอนนี้นะ ถึงจะสามารถ borrow ตัวนี้ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับต่อมานะครับ อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ก็คือเมนูที่เหมือนกับตัวนี้แหละนะครับ อ่ะ อันนี้ปิดไปได้เลยนะครับ ต่อมาครับ ตัวนี้นะครับ Perps นะครับ หรือว่าเป็น Perpetual นั่นเองก็จะเป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นฟังก์ชันในการเทรด สามารถใช้การใช้งานในการเทรดได้นะครับ ก็มาดูที่ Market ตัวนี้นะครับ อ่ะ ก็จะมีตะลงตลาดให้เราเข้ามาเทรดกันได้นะครับ มากดที่ตัวนี้ดีกว่า Perpetual ตัวนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะไม่ทำให้ดูแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับการเทรดนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองมากดๆดูนะสำหรับใครที่เทรดไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะ เพื่อนๆก็ลองมาดูกราฟนะครับ ก็ก็ลองกดอ่า short sell ก็ได้นะครับ ในส่วนของฟังก์ชันนี้นะครับ ก็คือมันจะเป็นการเทรด เป็นกราฟพวกนี้นะครับ เป็นการเทรด ซึ่งเราสามารถเข้ามาใช้งานตัวนี้ได้นะครับ ก็จะมี long กับ short นะฮะ เป็น perpetual นะ ไม่ใช่เป็นตัวของ spot นะครับ แล้วก็มี market limit ในการฟังก์ชันในการซื้อขายนะครับ โอเค แล้วก็ leverage เท่านี้นะครับ take profit เท่าไหร่ก็กรอกไปนะครับ stop loss เท่าไหร่ก็กรอกไป ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ว่าทำไม่เป็น เพราะว่าอันนี้มันเป็น testnet อยู่นะครับ เราแค่เข้ามาทำมากด buy sell long short พวกนี้นะครับ เพื่อให้มี transaction ใน testnet เท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะขาดทุนเนาะ ก็สมมติถ้าขาดทุนก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันเป็น token testnet อยู่แล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็ลองมาทำดูนะครับ ไม่มีอะไรนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ขอผ่านไปไวๆแล้วกันเนาะนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นตัวของ Beratel นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับ เหมือนเป็นระบบหลังบ้านเขานะครับ เป็น Explorer นะครับ เป็น เป็นระบบที่เราสามารถดูพวก transaction หรือว่าอะไรพวกนี้ได้นะครับ อ่า ซึ่งอันนี้ก็ยังเป็น testnet อยู่นะครับ โอเค หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว ตอนนี้มีแค่นี้เลยนะครับ ที่เราสามารถเข้ามาทำได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแถมให้แล้วกัน เพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็น quest ที่เพื่อนๆสามารถมาทำได้เช่นกันนะครับ อ่า ในหน้านี้นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันเนาะ นะครับ เพื่อนๆกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะเจอกับในหน้านี้นะครับ เพื่อนๆก็ทำการ join Discord ก่อนละกันนะครับ ซึ่งอันนี้มันอาจจะมี delay แล้วก็ช้านิดนึง พอดีผมจอยไปแล้วนะครับ มันก็ยังขึ้น join Discord อยู่ดีนะครับ ซึ่งเราสามารถมาขอตัว faucet จากหน้านี้ได้นะครับ โอเค แล้วก็ Event นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมพวกนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ทดลองทำเลยเนาะนะครับ ใครที่แบบเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็เข้ามาดูเมนูนี้ก็สามารถลองเข้ามากดๆดูได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็จะเป็นตัวนี้ครับ Quest นะครับ อ่า แล้วก็มากดที่ View Quest อ่า View Quest อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้มันจะมี Quest ให้เราเข้ามาทำนะครับ ก็คือลองกดเข้าไปดูครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้มันจะมีเวลาบอกด้วยนะว่าอีกกี่วันอีกกี่นาทีจะจบ Quest พวกนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูรายตัวได้เลยนะครับ แล้วก็มันจะมี quest ให้เราทำนะครับ ผมก็จะมี login Twitter นะครับ follow Twitter กด like retweet comment verify action นะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำหมดทั้งหมดแล้วนะครับ เราจะได้ reward มานะครับอ่าซึ่งก็จะเป็นน่าจะเป็น เอ็น เอฟ ที นะฮะถ้าเข้าใจไม่ผิดนะนะครับ ก็จะเป็น เอ็น เอฟ ที เนาะก็สามารถทำทั้งหมดภารกิจทั้งหมด แล้วก็เก็บรวบรวม เอ็น เอฟ ที ได้นะครับผม แล้วก็แต่ละ quest เนี่ยจะมีเวลานับถอยหลังนะครับ ว่าอีกกี่วันจะจบแคมเปญ quest นี้นะครับ ก็ลองเข้ามาทำแล้วก็มาดูได้นะครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็น quest ที่จบไปแล้วนะครับ อ่ะ ก็ถือว่าไปเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งเริ่มทำก็สามารถเข้ามาทำตอนนี้ได้ยังไม่สายนะครับ โอเค แล้วก็ทั้งหมดที่ผมสอนในวิดีโอนี้นะครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาทำบ่อยๆนะครับ ซึ่งคำว่าบ่อยๆของผมเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องทุกวันก็ได้นะครับ ไม่มีใครทำไหวหรอกทุกวันนะ ก็แต่ว่าแนะนำให้มาทำสัปดาห์ละหนึ่งครั้งจะดีมากๆนะครับ เพราะว่าเราจะได้แบบเพิ่ม transaction นะครับในตัวของ chain ของเขาที่เป็น testnet นะครับผม แล้วก็ถ้า mainnet เปิดตัวออกมานะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายฟรีก็อาจจะพิจารณาที่ไม่ทำ mainnet ต่อ เพราะว่า mainnet เนี่ยมันต้องใช้เงินจริงใช่ไหมครับผม แต่ว่าตอนนี้เป็น testnet อยู่นะครับ ใครที่แบบจะเก็ง airdrop นะครับ ก็สามารถเข้ามาทำได้ เพราะว่ามันเป็นเงินฟรีแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือโปรเจกต์เหล่านี้ที่เป็นเวอร์ชัน testnet เนี่ย ผมคิดว่าส่วนใหญ่เขาก็มีโอกาสในการแจก airdrop ค่อนข้างสูงอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชันทดลองอะเนาะ เวลาที่แบบมีคน user เข้ามาใช้งานทดลองใช้งานตัวโปรเจกต์เนี่ยนะครับ ก็เหมือนกับว่าเป็นการแก้ไขไปในตัว ถ้าเกิดว่าตรงไหนใช้งานแล้วมีบั๊กอะไรอย่างเงี้ย เขาจะได้แก้ไขได้ถูกจุดนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่มีส่วนช่วยให้โปรเจกต์เขาพัฒนาไปไปในทิศทางที่ดี หรือว่าสามารถต่อยอดไปสู่ mainnet ได้นะครับ ก็แนะนำให้เข้ามาทำไว้ก่อนจะดีมากๆ ก็เผื่อจะได้ airdrop ในช่วง testnet ด้วยนั่นเองนะครับ ยังไงก็ลองเข้ามาทำกันนะครับผม แล้วก็อย่าลืมไป join community ต่างๆด้วย ไม่ว่าจะเป็น Twitter หรือว่า Discord นะครับ จะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสาร หรือว่า จะไปตามใน Twitter ผมก็ได้นะครับ Crypto Review นะครับ ก็สามารถไปตามได้เลย เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตจะมาอัปเดตให้แล้วกันเนาะนะครับ โอเค วิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็คิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีโปรเจกต์อะไรมาอัปเดต หรือว่ามีอะไร airdrop ตัวตัวไหนมาอัปเดต ก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ